โอ้ไป artifact กันหมดเหรอ artifact เราจะไป Bard ได้ โกมา เราลองขอดูไอเทมโคโกะก่อน ดูตรงนี้ก็ได้นะ
Hooray! Time for a good nap.
โกโกะจะได้ไอเทมแล้ว ผมเลยแล้วกัน ไปคอมบาดีกว่า ไปบาทอ่ะ
I go where the trouble is.
บาทอยู่ไหนเอ่ย
I try not to start fights,
บาท
but I will finish them.
บาท บี เอ คอมบาท
Cleanse the path.
บาทน่าจะโหดอยู่มั้ง น่าจะได้ของดีกว่านี้ ก็ไม่น่าเป็นไรเท่าไหร่
Hooray! Time for a good nap.
โอ้ขวาดีจัด เนี่ยมาละ สุดยอด
I go where the trouble is.
เป็นเคียวแดงเหรอ โอเค เคียว โอ้ จริงเคียวเขียวได้ เคียวแดงก็ เคียวแดงก่อนนะ เราก็ของให้โอเคนั่น ยาของแบบ สู้ ยังไม่ทันใช้ skill ตายละจะตายละ นับระบบอันนี้เอาเป็นอะไรดี ดีสุดแล้ว ผมว่า Redemption กับ Dragon Claw โอเคสวยงาม ดีกันยับแน่นอน อันนี้ไอเทมสุดโกง อันนี้เฉยๆอันนี้ไม่เปิดอันนี้ที่มาตรฐานความโกง ไปแจกเกราะ คนนี้เล่นบาร์เด้น่าจะโกงนะ ถ้าเล่นในคอม อาทิตย์ นี้เก็บไปก่อนกัน เดี๋ยว3มาแทนไป ไปหา2ดาวมาแทนไป มันตัวนี้ก่อนกันเอาการเล่นไปรับ Tahm Kench จะได้ skill ทันนะครับ Damage ค่อนข้างเบาอะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เกือบไป ดูใหม่วะ ข้อมูลน้อยเกิน ทีโม2อะ ไหนแรงกว่า ลอรี่ปะ ทีโม2เนี่ย เอานี่ไงโอเค น่าจะไหวมั้ง แต่ถ้าเบากว่า ซีเวียผมเปลี่ยน โอ้ย damage เบาจ้า เห็ดเด้งเด้งโอเค ก็แรงใช้ได้นี่ แค่มัน โดนนี่ง่าไปอ๋อ โดนไป โซอี้ ถือของเวท เราต้องเอากุนซู ซูชิน ธนูแล้วก็เลือดธนูเวทเลือด ธนูเวทเลือด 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 เอาเวทเอาเลือดกันดีกว่า
I go where the trouble is.
เล่นแบบนี้ดีกว่า เอานี้ไป เรียมชั่น จากนี้ก็รอเวลาเก็บตังค์ไปเรื่อยๆแล้วกัน นี่ early game 5โอ้ใส่บาทเลยอะไรจะดูดีขนาดนี้ ผมว่าคงจะไม่มีใครแย่งนะ ถ้าผมแพ้คงแพ้คนเนี้ย พันบาท ตันนานเกินนะ ถ้าผมมีแยกล่างแล้วมีตัวนี้น่าจะ มีใจเกาะไม่พักเลย ขอนี้ได้ปะ เลือดเพิ่มเลือดไป อันนี้เลือดเพิ่มมา 2,000 แล้วก็ฮิวเรื่อยๆโอเค
It is my mouth
มีทีโม่แบกอยู่
all troubles end.
ได้ซินด้าแล้วอะเวอร์จัด สอง มีแยกล่าง นี่ไซร่าผี นี่น่าจะ เรียนโบเกอร์ นี่อะไรไม่รู้ นี่ชินเฮเวอรี่เหรอ ไปดูดิเราจะแพ้คนนี้ยังไง โอ้มีเกาะเต็มเลยอะ ทุกคนได้กันเวทอะ โอเคสวยงามครับ
I am.
สวยหนึ่งดาวเก่งกว่า เยอะเลย สวยงาม
Every river ends in me.
เพิ่ม น่าจะชนะยาวๆได้อยู่ ก็รอทำ3ดาว มันอึดๆนะครับ เดี๋ยวนี้4 Bruiser จะโหดกว่า
It is my mouth into which all travels in.
นี่ขายก่อน ไปลืมไปมีการเรียน โอเค น้องกลับมาเซล่าได้ปะ เซล่าจะไม่มีตัวแทงให้
Come closer.
น่าจะเก่งกว่าการเรียนนะ โซลากะ ฮีโร่หรอ มันก็ดีเดียว ตอนนี้ต้องเก็บตังค์ก่อน นี่ โหเลือดเยอะจัด อันนี้เกาะน้อยน่าจะน้อยไป มีเซล่าแบกอยู่ เก็บสวยงาม
None will escape my grasp.
ขาย เผา มา เลเซอร์เราต้องการบาทนะเราต้องใช้นี้ ให้เราดีอันนี้ โอ้ โอเคเอานี้กัน นี่เหลือแค่รอบาทมา แล้วก็เลเซอร์แชมป์ดู เอาให้ Tahm Kench ก็ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่
This world needs hope.
โอ้บาดตายเอ้ยไม่ใช่ Tahm Kench ตายอะ โอเคได้อยู่
Size doesn't mean everything.
คิโมแบกยาวอยู่ตอนนี้ ได้ที่บาท
What's your name?
โอเคได้โซอี้มาละ โซอี้ตอนนี้มันจะเก่งเหรอ อ๋อเบลได้2 3 4 1 2 3ทำเสียเงินหน่อยครับ เอาให้มันชนะ อันนี้อูซะ โอ้โหโดนตันอีก แล้วตอนนี้ทำเฟนแบบสุดจัดใช่ไหม เฟนแบบอยู่ นี่สวยครับ
Size doesn't mean everything.
นี่เราชนะคนอื่นเพราะเรามีทำเคน ขายเอาตังค์มา เดี๋ยวเราเอาดราก้อนคลอแต่ตอนนี้ต้องมีธนูก่อน ตอนนี้ตายเยอะมากเลยอะ เราแพ้แล้วจะแพ้เพราะตายเยอะนะเกมนี้ ขอธนูได้ไหม ธนูโอ้โห ไม่เหลือให้เลย เมด ไดคิไป ไม่ของไม่ใช้อยู่แล้ว2ตัว เปลี่ยนใจทันไหม นี่ผมยังไม่รู้7ก่อน Bruiser Mystic Combo แปลกดีนะ มี5 Mystic แล้ว ถ้า Bruiser เราจะทำเพลงเก่งจัดเลย ไม่ไหวอะ คอมต้นเกมมาแบบนี้ก่อนแล้วแล้วค่อยไปเปลี่ยนคอมทีหลัง นี้ต้องขึ้น7ก่อน ขึ้น7เติมนิโกะมา นี้เขาได้เราแพ้เคียน่า
I know where the trouble is.
ซินด้า นี่คอมอะไรอะ ไม่รู้อะ มันก็ เจนิส ช่อง Bruiser จะว่างอยู่ มีของ Bruiser ได้ โอเค นี่ไม่ไหวอะเนี่ยทำเคสเนี่ยแบกยับเนี่ย อื่นเราสู้ไม่ไหว รอบาทมาแบกทีมแล้วกัน ต้องการบาทมาแบกทีมนะตอนนี้ เดี๋ยวทำเคสมาเยอะจัด
Waits.
มาเหมือนแกล้งกัน นี้เราเล่น Bruiser 4ได้ ไหนใครขึ้นเวลจ้ะ ขออนุญาตตัดตัว เดี๋ยวบาทอยู่ไหนอะ บาทหาย บาทหายนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคเอาของนี้ไป ก็ให้เทคการเบรดหน่อย ใส่ของผิด ช็อปผมเหมือนช็อปรูปแปดเลย อาการแค่บาทไม่ค่อยแย่งเลยอะ มันจะไม่บาทจริงๆหรอ โอ้ย เอาเคสผมไม่ไหวแล้ว โอเคสวยงาม โซอี้แรงจัด นิโกะ คุณวิ่งเร็วขึ้น สีทองแมว คิ เซนชั่นไหม ถ้าได้อันนี้มา เมนนี่มา เกี่ยวงั้นรีคีแล้ว กลางดีสุดอะ เซนชั่น อันนี้ได้ไหม
Violence to end violence.
บาดมา โอ้ มันไวเกิน มันเบรก เดี๋ยวดูของชิ้นสุดท้ายก่อน ผมไม่ตายเลย แรงจาก โผล่มา สวยงาม เอาคุณสูวัน ก่อนจะแพ้
It is my mouth into which all travels in.
ธนู การธนูด่วนๆ <laughs> ได้อะ โอ้ยเขามาบอกเล่นอะไรอะงงอะ ไม่เลียก็ไม่เล่นแบบเนี้ย แล้วขอแค่เกลือ กว่าบาทได้ปะ
Heaven's bless me.
สุ่มเรียกกับเวลแปดเลย ใช่ฮะไม่ได้เล่นนะ โหลอะไรเนี่ย โซกะกับ โซอี้ โซอี้แรงกว่าเหรอ ได้3,000ทำให้กินหมด เข็นแทงไป5,000ไม่ค่อยแรงเลย
Your ancestors will feel this.
รีบโลหะทำเพลงแบบ ของตัดเลือด นี่ว่ะมีโกแทง มีทรงเหมือนซ้ายจะแตก มีบาดตีอยู่ครับ บาดค่อนข้างแรงอยู่นะ นี่เราต้องลงเรื่อยๆเขาขึ้นแปดกันหมดละ
Into which all
ผมเล่นเบอร์7นี่แหละเอาจนกว่าจะบาท3อ่ะ มีโซอี้โซอี้3ไม่ได้ คนนี้เล่นอยู่ นี้ 12% ใช่ไหม อันนี้24อ่ะ อันนี้500นี่ก็500เท่ากันเลย
I'm Zoe. What's your name?
สู้ๆไม่ได้ งั้นเอาเป็น ของแท้งอ่ะ เอานี้เป็น Giant อันนึงเป็น Giant Belt
No prison can hold me.
สไลด์ก็มาซื้อสไลด์หน่อยแล้วกัน นี่เป็นใส่แม่นโอเค มาเนี่ย2 700โอ้ไม่ไหวอะระเบียบมาจากไหนเยอะแยะ ไม่ค่อยหวังอยากให้คนอื่นรีบแพ้ตรงนี้ บาท โอ้โหลิเลีย เต็มช็อป ลิเลียเต็มช็อป เต็มช็อปแบบไม่สนใคร โอเคขออนุญาตรี บาทได้ปะ โอ้บาทหายากสุดอะไรเนี่ย ตัวที่คนอื่นเล่นออกหมด เดี๋ยวหาของให้โซลกะ รีโลป้องกันเพื่อทีละ1,000ถ้าไม่โดนเบิร์ตตายน่าจะไหวอยู่ ไม่บาทช่วยเคลียร์ บาทเคลียร์กองหลังแล้ว โอ๊ยโซอี้แรงจัด ไอ้ของโซอี้3อันนี้ผมมีอยู่2ดาวนะ คนนี้ก็ดวงดีเหมือนกัน
All travels
ขอบาทได้ปะโอเค3สักทีเวลาขึ้นเวล7กัน ไปหาราคา เติมอาร์ทีโอส
I'm Zoe. What's your name?
เดี๋ยวเราเปลี่ยนตรงนี้ไปเป็นแบบนี้แทน ไม่ก็แบบนี้ โซลกาจะได้ damage เยอะๆหน่อย บอกว่ามันจะไหวนะ ไม่ไหวต้องเปลี่ยนเป็น Bruiser 4ถ้าไม่ไหวเดี๋ยว drop โซอี้ออกก็เติมเป็น drop โซอี้เติมเป็นกาลิโอ แล้วก็ขึ้น8เราเอาตัวของราคามาดีกว่า โอเคไปเรียบร้อยแล้วเรา ตีเร็วไหม ตีเร็วมันก็แบบนี้ก็ เดี๋ยวไปหมดผมอยู่ที่1เลยนะ ที่1ที่แพ้ยับหมดเลยนะ เดี๋ยวมา อันนี้กาลิโอแล้วก็หลอด มีเยอะมีเรียด้วยเย้ ตรงนี้โอ้โห ขวาแตกผมแพ้ ไอเรียเยอะจัด ผมเจอคนนี้ น่าจะไหวอยู่แต่เขามีสตาร์ทหน่อยดิ ใช่แล้วเขามีมอร์กาน่าด้วยตอนนี้โดนบอกกันทั่วหน้า โอ้ยโดนตัน โอ้โหโซลกะหาย ทีนี้หายหมดเดี๋ยวจะเชื่อ ไปก่อนนะ กินไปก่อน ไหวไหม แคบไหว ทำเฟนแบกยับ โอเค ทำเฟนแบกหายไปอีกหนึ่งลบ4ละ
All travels.
อันนี้ขึ้นอะไรอ่ะ ส่งจูเพิ่มพลังชีวิตโว้วะ แต่ละคนที่เหลืออยู่ เคนิดมาถึงตรงนี้ได้เราเจอเคนิดไม่น่าไหวอ่ะ เราขยับนี่แล้วกัน ไม่ก็เล่นแบบนี้ เดี๋ยวขึ้น8หา ราคามาดีกว่า หาราคามา ใส่แทนโซอี้แล้วก็เติม Bruiser เป็น4แล้วทีนี้เราจะหายไป แต่ก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ อ้าวชนะเฉย อะไรครับเนี่ย อันนี้น่าจะพ้มแฟตก้าปะ อ่อนเกิน
Prison can hold me.
ขึ้นแทงสตาติกชี โอ้ไหวไหมเนี่ย เอาถ้าเป็นแบบนี้ต้องเอาอันนี้มาแทน อันนี้
Stand back. Big strong Mako running through.
หนึ่ง Bruiser สี่ ทีนี้เซนชั่นเราแรงอยู่นะ โอเคสวยงามครับ
Yeah, I am.
โอเคอันหนึ่งเก็บตังค์โอเค
Wouldn't wish my fate on anybody.
แปลกๆดีโอได้ไหม ถ้าเราใส่ไปตรงนี้980เนาะ960เลือดไป940ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เอานี้แล้วกัน
I go where the trouble is.
หาตัวแทนดีเวนได้ไหมดีเวนโอ เค
Remnants of the past.
ตัวแทนของแล้วโอเค อย่าเพิ่งเจน ดีโอมาละ เน็ตไม่ค่อยดีนะหลุดรัวๆเลย ดีโอแบกโอ้โหดีโอหาย ยังไม่แพ้เลย ค้างละ โอ้ทำเฟ้นอึดจัด
It is my mouth in which all travels in.
เอาอาทิอุสมา เลือด5,000ใช่ไหม ใส่ไปจะเหลือ4,000ได้เกาะมาเป็น155 145ไม่ก็ขึ้น9แต่ไม่น่าแพ้แล้วมั้ง เราขึ้น9ได้อยู่ มา Tahm Kench ยังไม่ตาย ไม่ Tahm Kench ยังไม่ตายก็น่าจะไหว เซนชั่นมาละ Tahm Kench แทงไปเยอะจัดเลือดมีเป็นหมื่นอะตอนนี้ เอ๊ะนิดโอ้โห เดินไปไม่ทัน มันต้องเลิกเน็ตหลุดก่อน ละขั้น เขาจะได้โชว์จริงเหมือนกัน นี่น่าจะช่วยได้หน่อย ไหนดี นี่ก็โลหะอะไรอยู่ ไม่แปลกแล้วแค่นี้ ผมต้องขึ้น9นี่ผมเก็บตังค์ได้ น่าแพ้ได้อีกสัก2รอบ แล้วก็ขึ้น9ไปเติม ราคา เอาอาร์ติอุสมา โหแรงจัด แรงจัด โอเคอุ้ย กัดก่อนโอเคสวย
It is my mouth in which all travels in.
ไม่ได้นะ ถ้า save หน่อยก็เก็บตังค์ ไม่ว่ะเอาให้ win เรานี่แหละ เดี๋ยวแพ้อีก ก็อันนี้ roll สักนิด ฮะ มีตัวเลยเหรอ เอาตัวบานไหนดีวางนี่แหละ ลีโอก็ไม่ออก การ debuff ไป การ buff ไป โอเคตอนนี้โอ้โห Tahm Kench อึดจัดตอนนี้ชนะไปละ100รับ damage ไป 20,000นะ
All travels in.
แล้วตอนนี้ก็ชิลไป ชิลแบบตึงจัดอะไรเนี่ยโซอี้3เฉยงง อันนี้ก็ได้ไอเทมแบกไว้ ไอเทมของ Bard ไอเทมของ Tahm Kench เนี่ย